โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ คิวนี้ยังคงเป็นคิวของเจ้า X A D V เจ็ดห้าศูนย์ เรียกว่าเป็นตัวจบ ในสาย Big Scooter เลยทีเดียว นะครับ คันนี้เป็นของหนุ่มมาเท่จากประเทศ เขาค้อเพชรบูรณ์ นี่เลย นะครับ ถือโอกาสขี่รถลงมาเที่ยวด้วยนั่นเอง นะครับ อ่า เซตนี้ก็ถือว่าเป็นชุดรับขวัญอีกหนึ่งเซตก็ว่าได้ รถเพิ่งจะรับมาใหม่ๆกริบๆเลย นี่ครับ อ่า เดี๋ยวเตรียมตัวกับเขาค้อกับเพชรบูรณ์กันเลยทีเดียวสำหรับค่ำคืนนี้ ดูรอบๆคันกันก่อน ก็ ทรงนะครับจัดออกมาก็จะประมาณ อ่า ตั้งใจเจ้าของรถเนี่ยตั้งใจจะจัดออกมาเป็นทรงประเภท Sport Touring นั่นเอง นะ ก็ถือว่าเป็นชุดรับขวัญแบบสปอร์ตสปอร์ตอีกหนึ่งเซตหนึ่งรุ่นเลยทีเดียว อ้าว ใส่อะไรกันเข้าไปบ้าง ไล่เรียงกันนิดนึงนะครับ อย่างแรกก่อนนะ ชุด อ่า ชุดป้องกันต่างๆ ก็จำเป็นต้องมีนะครับ อย่างแรกก่อนเลยก็คือชุด อ่า การ์ดหม้อน้ำนะครับ ตัวการ์ดหม้อน้ำงานนี้เป็นงานของ SRC นะครับ ทำตรงรุ่นให้กับเจ้า X A D V คันนี้เลยนะครับ เป็นโฉมของปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นท่านนะ ดูปีกด้านข้าง ด้านข้างนะครับ ก็เรียกว่าจะ อ่า มีเพิ่มปีกด้านข้างมานะครับ แล้วก็เข้ารูปเข้าเชฟมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็จุดด้านล่าง อันนี้คือกรณีที่เพื่อนๆสั่ง สั่งซื้อไปแล้วไปติดตั้งกันเองนะ อันนี้จุดสำคัญแล้วก็จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมว่าตัวชุด อ่า การ์ดหม้อน้ำต้องอยู่ในนะครับ อยู่ด้านในนะ ไม่ใช่ออกมาอยู่ด้านนอกนั้นเพื่อนนะ เวลาติดตั้งนะครับ ให้น็อตอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวตัวการ์ดหม้อน้ำเนี่ย ชิ้นล่างของเขาจะมี อ่า รูสองรูเนี่ยให้อยู่ด้านในของ อ่า แผ่นปิดชิ้นนี้นั่นเองนะครับ อ่า สวยงามลงตัวใช้กันป้องกันหินดินทรายแล้วก็มือของเรานี่แหละ เวลาเราล้างลงล้างรถนะครับ มืออาจจะเผลอไปโดน ตัวรังผึ้งให้เสียหายได้ แล้วก็ตัวรังผึ้งอาจจะล้มได้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งไอเทมที่จำเป็นนะ โอเค ถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัว ชุดป้องกันชุดสีของเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้เราเรียกว่า lower crash bar นะครับ ตัว lower crash bar ก็แน่นอนครับ อ่า เป็นงานของ SRC ที่เราไว้วางใจนะครับ ตัว lower crash bar SRC ตัวนี้ lower crash bar สำหรับ X A D V เนี่ย มีมีด้วยกันทั้งหมดประมาณ สาม สาม สี่ ยี่ห้อแล้วกันนะครับ สาม สี่ ยี่ห้อนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นของศูนย์ ของศูนย์ที่เป็น Hepco นะครับ จะเรียบหรูเรียบหรูนะครับ แล้วก็มี อาร์ เอ็น จี นะครับ ก็จะเรียบเลยทีเดียวแนบกับตัวรถมากที่สุดนะครับ มี จี วี Italy นะครับ จะไม่มีส่วนนี้นะนะครับ แล้วก็ Panther Panther ก็จะเป็นเรียบๆแล้วครับ แล้วก็มีจุดยึดสปอตไลท์ให้บริเวณนี้นะครับ และก็ตัวสุดท้ายก็คือจะเป็น SRC นะครับ ตัว SRC ตัวนี้ที่เราไว้วางใจก็คือจะเป็นในส่วนของตัว lower crash bar ที่มาพร้อมประกับกันสไลด์ตัวนี้ให้นะครับ เขาจะมี ลักษณะเป็นการ์ดออกมาป้องกันประมาณนี้นะครับดูด้านหน้าจะเห็นว่ามีการป้องกันออกมาประมาณนี้นิดนึงนะครับตอบคำถามนะครับว่าบางคนเนี่ยเพิ่งจะรับรถแล้วก็กำลังมองอยู่ชั่งใจอยู่ว่าจะมา lower crash bar แบบนี้หรือจะเป็นอ่า crash bar แบบ full body เต็มๆขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะนะครับ ถ้าจะสั่งซื้อ lower crash bar แล้วไปเติม upper ได้ไหมไม่ได้นะเพื่อนนะก็ต้องสั่งแล้วก็ต้องตัดสินใจกันเลยว่าจะเอาเป็น lower หรือจะเอาเป็น upper อ่าเป็น full body นะครับผม เพราะอะไรเพราะว่าจุดยึดของตัว SRC เนี่ยเขาจะทำจุดยึดมาเลยแล้วก็เป็นลักษณะการเชื่อมมานะครับไม่ได้เป็นการประกอบนะโอเคจุดยึด นะครับที่ SRC ใช้ก็ใช้เป็นจุดมาตรฐานที่ทาง Honda เขาแนะนำนะครับก็จะมีด้วยกันสามจุดที่เวลาเรายึด crash bar ทุกจุดทุกยี่ห้อนะครับก็จะใช้ตัวหนึ่งนะครับตรงกลางตรงนี้ นะครับแล้วก็จุดนี้นะครับสิ่งสำคัญคือน็อตตัวนี้นะเพื่อนนะตัวล่างนะครับตัวนี้ไขยากนิดหนึ่งนะครับไขยากนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่เนี่ยอาจจะต้องใช้วิชาช่างนิดนึงก็คือว่าใส่แล้วเนี่ยต้องพยายามที่จะไม่ไขจุดใดจุดหนึ่งแน่นจนเกินไปไม่เอาแน่นนะครับใส่เข้าไปให้ได้สักสองสามเกลียวให้มันดูหลวมๆนะครับแล้วก็ประกอบซ้ายขวาเข้าด้วยกันตรงบริเวณจอยตรงกลางเนี่ย ตรงนี้เขาจะมีบูทตรงกลางนะครับอ่าให้ใส่บูทตรงกลางให้ได้ก่อนแต่ก็ยังไม่ต้องไขจุดใดจุดหนึ่งแน่นเลยนะครับห้ามไขจุดใดจุดหนึ่งแน่นเลยนะครับแล้วเราก็จะมาเก็บงานที่ชิ้นนี้กันก่อนนะครับสิ่งสำคัญและย้ำกันอีกทีนึงก็คือว่าเวลาเราไขตรงจุดนี้ครับ เวลาไขตรงจุดนี้เพื่อนนะครับอย่าฝืน ถ้าไขไปแล้วเนี่ยนะครับมันอ่าเรียกว่ามันติดนะครับให้ถอยออกนะครับเพราะถ้าฝืนไขเข้าไปเนี่ยนะครับก็อ่าสิ่งที่เราพบก็คือน็อตบริเวณนี้เนี่ยเป็นอ่าเขาเรียกอะไรน็อตน็อตของตัวถังนะครับของโครงรถของโครงรถนะครับน็อตตัวนี้ก็เสียหายอ่ารูน็อตตัวนี้นะครับเสียหายอยู่กันเป็นประจำเลยเวลาที่เราไขแบบฝืนกันเข้าไปนะครับอีกจุดที่สำคัญที่กรณีที่สั่งไปติดตั้งกันเองนะครับต้องต้องจำเป็นที่จะต้องมองเลยว่าเวลาหลายท่านเนี่ยติดตั้งน็อตตัวนี้เนี่ยโดยที่บางคนเนี่ยอาจจะซื้อเป็นลักษณะเป็นพักเท้ากลางมานะครับแล้วติดตั้งพักเท้ากลางไปแล้วไม่ว่าจะเป็นงานเทียบหรืองานแท้ของ L เอ่อ Lightech หรือยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับตัวชุดยึดของพักเท้ากลางเนี่ยมันใช้รูเดียวกันกับตัวโครงรถนะเพื่อนนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จะติด crash bar ตรงตำแหน่งเนี้ยโดยเฉพาะรูเนี้ยนะครับจำเป็นจริงๆที่เราจะต้องคลายน็อตของตัวพักเท้ากลางออกก่อนใช้คำว่าคลายนะคลายน็อตพักเท้ากลางก่อนนะครับถ้าเราไม่คลายน็อตตัวนี้รูของเขาเนี่ยจะเยื้องนะเพื่อนเพราะฉะนั้นต้องดูดีๆแล้วก็ต้องไม่ฝืนนะครับต้องไม่ฝืนตัวนี้ต้องไขเข้าได้แบบ smooth smooth เลยทีเดียวถ้าฝืนอ่าถ้าถ้าไขเข้าไปแล้วมันติดนะครับให้ถอยออกแล้วลองมาขยับตัวนี้ดูก่อนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอ่าย้ำมากๆเวลาติดตั้งสั่งไปติดตั้งด้วยตัวเองนะโอเคหลังจากมี crash bar แล้วแน่นอนนะครับว่าอยู่ต่างจังหวัดก็ถือว่าจำเป็นจริงสำหรับชุดไฟสปอตไลท์สักหนึ่งชุดนะครับเข้ามาดูใกล้นิดหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยสายสปอร์ตคนที่ชอบแต่งรถออกแนวสปอร์ตเนี่ยถูกใจสิ่งนี้จริงๆนะครับเป็นชุดไฟเปียรุ่นใหม่ล่าสุดเป็น สองสองศูนย์ อาร์ นะครับ ตัวเปียสองสองศูนย์ อาร์ เนี่ยเป็นน้องน้องเล็กนะครับจิ๋วแต่แจ๋วอ่ะดูด้านข้างเขานะครับ ออกแบบมาเป็น ทรงทรงไฟเนี่ยออกมาออกแบบมาเป็นทรงสปอร์ตนั้นไปนะอลูมิเนียม housing ทำมาอย่างดีเลยทีเดียว เมื่อติดตั้งกับตัว clamp ยึดอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี แบบนี้นะครับ ดูพรีเมียมพรีเมียมก็จะออกมาเนี้ยบๆแบบนี้เลยนะครับ จะกลมกลืนไปกับตัวรถและแนบสนิท และให้มันดูแบบพรีเมียมที่สุดนั่นเองนะครับ ตัวชุดโคมของเจ้าเปีย สองสองศูนย์ อาร์ ตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมสองแสงในโคมเดียวกันนะครับ เป็นแสงเหลืองและก็แสงขาวในชุดโคมเดียวกันเลยนะครับสวิตช์ที่ตัวเปียดูดูด้านหน้านิดนึงเห็นอ่า อันนี้คือ สิ่งที่เราเห็นนะครับ ก็จะออกมาแบบสปอร์ตสปอร์ตเลยนะครับอ่าดูชุดสวิตช์ไฟสวิตช์ไฟ ตัวสวิตช์นะครับ เปียให้มาเนี่ยเป็นสวิตช์แบบอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี แบบนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่มมาให้สองปุ่มนะครับ ปิดเปิดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโหมดไฟอ่าผมเปิดก่อนนะ ปึ้งนะครับ เปิดครับ เราจะได้แสงขาวเหลือง นะครับไปแสงเหลือง standby นะ แสงขาว นะครับ แล้วก็แสงขาวเหลืองนั่นเองนี่ได้สองแสงนะครับโหมดจะเป็นลักษณะเป็นโหมดวน นะครับ เป็นโหมดวน แบบนี้เลยแล้วก็ปิดครับเอออ่าก็ถือว่าเรียบหรูนะครับ ดูเรียกว่าเฉียบเฉียวแล้วก็เรียบง่ายแต่ได้ใจความนั่นเองสำหรับตัวชุดไฟเปีย สองสองศูนย์ อาร์ ชุดนี้นะครับอ่ะเวลาแน่นอนว่าเรามาติดตั้งชุดงานไฟที่ Touring Edition เราจะแนะนำให้ติดตั้งชุดไฟกล่อง Fuse hub ตัวนี้เป็นกล่อง Fuse hub ที่รวมฟิวส์อุปกรณ์เสริมนะครับ เอาไว้ เวลาเรามีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใส่เสริมเข้าไปให้กับรถของเรานะครับ ให้เอามาไว้ที่จุดนี้ได้เลยขั้วบวกขั้วลบนะครับ ในขณะเดียวกันที่ตัวแบตเตอรี่ของเราเนี่ยก็จะมีแค่ขั้วบวกขั้วลบของ Fuse hub ที่ไปวางเท่านั้นเลยนะครับ ก็ดูแลรักษาง่ายแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆนะครับ ต่อการช่วยแบ่งเบาภาระและก็ยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ได้นะครับนี่ โอเค แล้วก็ถือว่าเป็นพระเอกของงานในวันนี้นะครับ ของเซตนี้ก็คือชุด ปลายท่อสลิปออนนะครับ ตัวนี้เป็นงานไทเทเนียมของ Termignoni นะครับ เป็นแบรนด์จากอิตาลีอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ เป็น Termic เนี่ยสำหรับตัว X A D V เจ็ดห้าศูนย์ จะมี สองเวอร์ชันด้วยกันคือสีเงินนะครับ เป็นไทเทเนียมและสี Black อ่าสี Black Edition เป็นงานไทเทเนียมแบบนี้นะครับ แต่เป็น Black Edition นะครับ ปลายจะเป็นปลายคาร์บอนมาให้แบบนี้เลย ตัวนี้ยังไม่ได้ถอดจุกลดเสียงนะเพื่อนนะ อ่า นะครับ หลายคนมีคำถามว่า เอ๊ะ ดูในคลิปเนี่ย เห็นโลโก้เป็นสีน้ำเงิน จริงๆแล้วโลโก้เป็นสีเงินนั้นเพื่อนนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ลอกฟิล์ม ยังไม่ได้ลอกฟิล์มออก ตอนนี้มันเป็นฟิล์มกันรอย กันรอยโลโก้มาให้ นี่ นะครับ ก็เท่ๆ ออกแนวสปอร์ตสปอร์ตเลย ดูด้านหลังหน่อย นะครับ นี่เลย เอาฟังเสียงหน่อยนึง ฟังเสียงหน่อย เข้าไปใกล้ เข้าไปใกล้ นะครับ อันนี้เป็นท่อเรียกว่าแบบยังไม่ได้ถอดจุกลดเสียงนั่นเพื่อนนะ อ่าจะประมาณนี้เลย โอเค ถือว่าครบออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนะครับผม ก็สำหรับราคาแต่ละรายการแต่ละชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์ใต้คลิปนี้เลยนะ ก็ลูกค้าเพื่อนเข้าไปดูสามารถจะเข้าไปดู list รายการได้เลยแต่ละรายการนะครับ แล้วก็ทำรวมราคาเป็นเซ็ตไว้ให้ด้วยว่าแต่งหล่อๆเท่ๆแบบคันนี้เนี่ยใช้งบประมาณเท่าไหร่นั่นเองนะครับ โอเค ย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะครับ ร้าน Touring Edition ของเราเปิดทุกวันนะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยงามวงวาน ยี่สิบสาม นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็จองสินค้ากันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ ผมทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างนี้แล้วนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเรา ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับ มีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ